สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมก็มาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับกับผมบ่าวพัดคนเดิมเซียนไต้หวันพี่น้องครับผมเนาะมาทักทายกันนะครับผมเนาะมาพูดคุยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะครับผมเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันสำหรับในคลิปนี้พี่น้องครับผมมาส่งท้ายงวดสุดท้ายของปีพี่น้องครับผมเนาะส่งท้ายงวดสุดท้ายของปีกับลาวพัฒนานะครับกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมของวันจันทร์ที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องครับผมนะเอาลาวพัฒนางวดสุดท้ายของปีลาวพัฒนาเซียนไต้หวันเด้อพี่น้องเด้อเอาใครอยากติดตามแนวทางชุดนี้ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันได้นะครับผมเนาะอ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มาให้ของขวัญปีใหม่พี่น้องอีกนะครับผมอีกงวดหนึ่งนะครับผมเนาะ อีกงวดหนึ่งงวดสุดท้ายนะครับผมกับลาวพัฒนานะครับผมตามนี้เลยพี่น้องครับผมเนาะ ตามนี้เลยลาวพัฒนาของชุดเซียนไต้หวันพี่น้องครับผมเนาะอ่าก่อนหน้านั้นผมก็ลงให้ไปหลายชุดแล้วนะครับผมเนาะก็ชุดวิ่งรูดสองตัวมาหนึ่งตัวบนล่างนะครับผมแล้วก็ชุดสามตัวก็ลงให้แล้วนะครับผมเนาะชุดนี้จะเป็นชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มจับคู่สองตัวบนล่างนะครับผมเนาะชุดเต็มจับคู่สองตัวบนล่างวิ่งรูดนะครับผมเนาะชุดรูดด้วยนะครับผมเนาะแนวทางที่พี่น้องหลายท่านก็คงจะรอติดตามกันนะครับผมเนาะที่เคยมันๆกันหลายงวดติดแล้วนะครับผมเนาะมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันด้วย ผลงานของชุดนี้นะครับผมพี่น้องครับผมลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อมาให้ของขวัญปีใหม่พี่น้องครับผมเนาะลองเบิ้งพี่น้องครับผมอ่าวันนี้จะเข้าอีกหรือเปล่านะครับผมผมก็คงคิดว่า ก็คงน่าจะมานะครับผมเนาะ ปีนี้งวดนี้เดือนนี้นะครับผมเป็นเป็นเดือนถือว่าเป็นเดือนที่เป็นสิริมงคลของผมนะครับผมเนาะเพราะว่าเป็นเดือนเกิดของผมและก็ลูกชายด้วยนะครับผมเนาะอ่าเดือนนี้ก็ถือว่าหลายๆหลายๆคลิปเห็นไหมครับผมหลายๆวันที่ผ่านมาหลายๆงวดที่ผ่านมาก็ปังอยู่นะครับผมเนาะอ่าก็ตามนี้เลยพี่น้องครับผมเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้พี่น้องโชคดีกันนะครับผมเนาะกับลาวพัฒนาเซียนไต้หวัน สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อเอาตามนี้พี่น้องครับผม ผู้ใดอยากได้แนวทางของผมไปลองไปชมเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันก็ลองเบิ่งนะครับผมเนาะพี่น้องครับผมก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้บ่าวน้ำนะครับผมเนาะบ่าวพัดก็คนเดิมเหมือนเดิมพี่น้องครับผมเนาะอ่า ขอให้ happy นะครับผมเนาะขอให้มีความสุขนะครับผมในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ขอพี่น้องให้พี่น้องของผมทุกท่านนะครับผมเนาะ เอฟ ซี ของผมทุกคนทุกท่านจงอยู่ดีมีแห้งนะครับผมเนาะสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ปล่อยไปเด้อพี่น้องเด้อเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีๆนะครับผมสิ่งไหนที่ดีๆก็เก็บไว้ใส่เก็บไว้ พัฒนาต่อไปนะพี่น้องเนาะก็เหมือนตัวผมนะครับผมเนาะจริงไม่ไปรบกวนใคร ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับใครนะครับผมอยู่ในส่วนตัวของผมไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะพี่น้องเนาะอ่าก็ตามนี้นะครับผมเนาะผมก็อยู่แบบนี้ของผมนะครับผมอยู่คนเดียวกินคนเดียวเที่ยวคนเดียวสบายใจพี่น้องครับผมเนาะหาเงินมาได้ก็ใส่ก็ให้ตะลูกไส้ใส่ละครับ <laughs> เลี้ยงลูกพี่น้องครับผมเอาตามนี้นะครับผมพี่น้องครับผมเนาะก็ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อขอพี่น้องโชคดีอยู่ดีมีแห้งกันนะครับผมเนาะ อยู่ดีมีแห้งกันไปตลอดจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องครับผมนะเอาขอพี่น้องทุกท่านเฮงๆปังๆกันนะครับผมนะสำหรับบ่าวพัดคนเดิมบ่มีหยังมาฝากพี่น้องครับผมก็มีแต่รอยยิ้มความสุข นะครับผมเนาะกับแนวทางที่น่าจะ ดีๆนะครับผมเนาะพอได้ค่ากับข้าวกันอยู่แนวทางฮานอยลาวพัฒนาอย่างนี้นะครับผมนะพี่น้องอ่ะไม่มีแม่นหลังออกแน่นอนนะครับผมสำหรับบ่าวพัดเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะพี่น้องเนาะไม่เหมือนช่องอื่นช่องใหญ่ๆช่องเขาที่เขาคนติดตามเยอะๆคนกดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆนะครับผมพี่น้องครับผมก็พี่น้องลองไปสังเกตดูพี่น้องก็ตัดสินใจเอาเองนะครับผมเนาะผมไม่สามารถจะไปบังคับจิตใจใครได้นะครับผมเนาะอ่าผมทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดก็โอเคแล้วนะครับผมพี่น้องครับผมอ่ะ ตามนี้พี่น้องครับผมเนาะ Happy New Year ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมเนาะขอพี่น้องทุกท่านเฮงๆปังๆกันรวยๆกันพี่น้องได้อยู่ดีมีแห้ง ให้มีความสุขนะครับผมเนาะอ่าสำหรับในคลิปนี้ ก็ขอตัวครับผมเนาะไว้เจอกับคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อขอให้เฮงปังๆกันแล้วเรามารอรุ้นกันนะครับผมเนาะฮานอยก็อย่าลืมรอลุ้นทุกวันนะครับผมเนาะ ฮานอยอย่าลืมเด็ดขาดพี่น้องสายหลุดสายวิ่งเด้อพี่น้องเด้อสายวินโอเคครับผมนะ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผมเนาะกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะครับผม อ่าบ่าวพัดคนเดิมก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับผมเนาะตลอดไปนะครับผมเนาะรับใจพี่น้องทุกท่านด้วยความจริงใจเต็มใจนะครับผมเนาะกราบขอบพระคุณครับผม อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับผม